โอเค
สำหรับแฟนคลับนะครับตอนนี้นะครับ
ครับผม
รอจ่ายตังค์อยู่แต่ศิลปิน
ฮะ
AF นะครับทุกท่านเลยนะครับนะฮะขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ครับผม ครับ เชิญเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะมีการร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มีการประมูลของกันอย่างที่บอกนะครับ
นะฮะเชิญเลยครับ ครับผม
ฮะ
นะฮะศิลปินของ AF นะครับเชิญบนเวทีเลยนะครับแล้วก็เชิญแฟนคลับนะครับมาถ่ายรูปหน้าเวทีนี้ได้เลย
ครับผม เอ๊ะ ครับผม เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้ามาแล้วนะครับผมน้องนัท F4 นะครับผมผู้ชนะเลิศปีที่
นี่นะฮะ
4 ของเรานะครับผมนะฮะ
ครับผมก็เฉียดผมนิดนึง
มาแล้วน้องนัทของเรานะครับผม สัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่ใช่คุณครับ
จ่ายตังค์ไงวะจ่ายตังค์
คุณเจี๊ยบ AF16 ไปเลยนะครับ ให้น้องอยู่ตรงกลางสิพี่
ฮะ
น้องอยู่ตรงกลาง
ไม่เอาข้างกลางเด่นกว่า
อยู่กลางตรงกลางนะฮะ
เอาวันนี้น้องนัทเอาอะไรมาขายครับ
เอาเสื้อผ้ามา 40 ตัวครับ
อันนั้นก็เอามาขายอีกอะไรครับ
เป็นยังไงครับ
ก็เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับผมของน้องนัทหมดแล้วนะครับเอาล่ะครับ
หมดแล้ วตบมือหน่อย
ต่อไปนี่เลยพี่เจี๊ยบน้องนัททิวน้องนัททิวของเรานะครับผมผู้ชนะของปีที่
เชิญเลยครับ
5 นะครับผมเสียงดังน้องนัทด้วย
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ล่ะครับ
ครับเป็นศิลปินผู้มีน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมคนเดียวฮะ
ไม่เกี่ยวครับให้น้องนัทครับ วันนี้นำ
เอาละ
เสื้อผ้ามือสองมานะครับผมหมดแล้วหรือเปล่าตอนนี้ หมดอีกแล้วนะครับผมน้องนัททิวหมดแล้วนะครับ
ตบมือครับนี่นะฮะ
ละครับ ถามว่านะฮะ ทั้งสองคนหมดแล้วปี 4 ปี 5 หมดแล้วนะครับปี 3 มันหมดหรือยังนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่นั่นนะ
หมดหรือยังหมดแล้วหมดแล้วคุณตุ้ยมาเลยฮะคุณตุ้ยมาเลยฮะ
เกิดอะไรฮะคุณตุ้ยครับนะครับปี 3 ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะ
จะไปยืนหาพระแสงเลยตรงนั้นแหละครับ
ครับ
หมดแล้วก็มานี่เลยครับนี่ครับน้องตุ้ยนะฮะ
ตุ้ย F3 ครับผม นี่จริงๆแล้ว
ครับผม ของผมเนี่ยคือหมดแล้วแต่วันนี้ผมเอากางเกงมาเพิ่มอีกล็อตใหญ่
ลา
เป็นกางเกงที่ผมสั่งตรงมาจากแอฟริกาใต้
เกงอะไรคุณ
กางเกงยีนกางเกงผ้ากางเกงอะไรเต็มไปหมดเลยหรือคุณเอากางเกงในครับอาจารย์
กางเกงที่คุณบอกว่าคุณไปเหมามาจากนาเกลือไอโรงเกลือน่ะเหรอ
ไม่ใช่ครับของแฟนคลับนี่แหละครับ
อะไรนะ
กางเกงของแฟนคลับ
จะบ้าได้ไงเอาเขามาขายคุณตุ้ย
โอ้โหเอาของแฟนคลับมาให้แฟนคลับครับผมซื้อกันนะฮะเป็นศิลปินที่ค่อนข้างจะหน้าด้านพอสมควร
ครับผมนะครับนะฮะ
ตรงนี้เลยนะฮะเป็นไงครับของคุณตุ้ยขายหมดหรือยังฮะ
ผมหมดไปแล้วครับล็อตหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ทีมงานเพิ่ม
แพงไหมแพงไหมตุ้ยขายชิ้นเท่าไหร่
ครับ ตัวไม่เกิน 300-400 ครับ
ซื้อมา200ขายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหพี่จะบอกว่าซื้อมา200นี่ได้ฟรีมาด้วยเรื่องนี้
ของเขาเลย
แต่ก็ไม่แพงนะครับราคา 400 บาทถามว่าแพง
ครับไม่แพงครับ
ครับไม่แพงไม่แพง
ไหม โคตรแพงครับ
ครับ
แต่ก็หมดแต่ก็หมดนะฮะ
ไม่แพง
หมดเกลี้ยงแล้วนะครับแล้วก็ยังมีน้องๆผู้หญิง AF อีกหลายท่านเลยนะครับผม
หมดหรือยังครับถ้าเกิดว่าใครหมดแล้วเชิญบนเวทีได้เลยนะครับศิลปิน AF นะฮะเดี๋ยวจะมีการร้องเพลงกันด้วยใช่ไหมครับตุ้ย
ล่ะครับ ท่านเลย ลูกโป่งใช่
ถูกต้องครับ
น้องลูกโป่งนะครับ
ตุ้ยร้องไหมฮะ
ร้องครับ ให้ร้องได้ไหมฮะ
ไม่เอาดีกว่าผมฟังเบื่อแล้ว
ผมก็ว่าวันนี้ผมยังไม่ร้องเพลงผมจะมาเล่นตลกกับพี่ๆ
ล้อดีกว่านะครับได้ข่าวว่าคุณตุ้ยตอนนี้กำลังจะมีอัลบั้มใหม่ด้วย
ครับผมโอ้โห
ใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวผมเป๊ะเลย
เป็นเพื่อนที่น่ารักมาก
ผมเป๊ะเลยนะครับ โหน่าจริงครับผม
เลิกเล่นเดี๋ยวโดนพี่ตุ๊ก
ขออนุญาต สามหนุ่มหล่อนะคะ ตอนนี้แฟนคลับนะคะไม่ยอมไปไหนค่ะเข้าออกการจราจรติด
เอา
ทีนี้พี่ขอความร่วมมือว่าถ้าช็อปเสร็จแล้วช่วยเช็คบิลด้วยนะคะ แล้วถ้าออกจะมีเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบของและบิลนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยส่วนที่ทุกคนจะตั้งใจทำบุญจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นฝากสามหนุ่มช่วยบอก แฟนที่หรือว่าผู้ที่มาร่วมงาน
ก็มีไมค์ทำไมไม่บอกเองครับพี่ตุ๊กครับ
เออ
เดี๋ยว
พี่ตุ๊ก
ก็คือเราก็ต้องพูดแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
ฮะ
เอาอย่างนี้นะน้องๆพูดเลยเหมือนพี่ตุ๊กพูดนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ครับ
ไม่ได้เริ่มจากน้องนัตตีก่อนเลย
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ลองดู
ก็รบกวนด้วยนะครับใครจะออกไปข้างนอกนะครับก่อนออกก็โชว์บิลโชว์ของที่เราซื้อมาด้วยนะครับแล้วส่วนใครที่ซื้อเสร็จแล้วนะครับก็รบกวนหลีกทางให้คนที่เขาจะเข้ามาซื้อต่อหน่อยนะครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับตบมือให้คนที่กำลังจะออกเลยครับ
ครับ ออกแบบชำระแล้วด้วยนะครับผม
อารมณ์ประชดยังไงไม่รู้ จริงๆนะครับคนถ้าเกิดซื้อเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเอาอันนี้เรารู้นะครับว่าติดตามผลงานกันนะครับชอบพอกันแต่ว่าคนข้างนอกนะครับสังเกตดูนะครับเขายังต่อคิวกันอีกเยอะเลยนะครับที่จะมาช้อปปิ้งตรงนี้นะครับ
ครับผม ฮะ ฮะ ครับผม
อีกอย่างหนึ่งแฟนคลับผมนะครับเป็นบรรดาตุ๊กๆและแท็กซี่ก็คอยอยู่ นะฮะ จ้องอยู่ตอนนี้ยามดักอยู่ยังไม่ให้เข้านะให้ชุดนี้ออกไปก่อนแล้วถ้าเข้ามา
เข้าไม่ได้ เพราะแต่ละคนโจรทั้งนั้นนะครับผม
เพราะ รองเท้าสแวร์ผมยังอยู่
อะไรวะตัวแวร์ของพี่ไม่รู้จักเลย
ยี่ห้ออะไรพี่
สแวร์ครับผม
เฮ้ย